นิทานเรื่อง อานุภาพแห่งความจริง ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กษัตริย์หนุ่มพระนามว่าพรหมทัต ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ซึ่งพระนามว่าพรหมทัตคงจะเป็นพระนามของพระเจ้ากรุงพาราณสีทุกพระองค์ เพราะไม่ว่ายุคสมัยใด ถ้ากล่าวถึงพระเจ้าพาราณสีแล้วก็ ต้องทรงพระนามว่าพรหมทัตทั้งนั้น และคงจะเป็นด้วยความหนุ่มแน่น และมีนิสัยซุกซนนั่นเอง วันหนึ่ง เมื่อพระองค์เสด็จประพาสอุทยาน และได้พบกับดารุณีนางหนึ่ง รูปร่างหน้าตาสะสวยงดงาม เป็นที่ติดเนื้อต้องใจน่าหลงไหลยิ่งนัก ซึ่งในขณะนั้น นางก้มหน้าก้มตาเก็บฟืนอยู่เพียงลำพัง และพระองค์ก็มีจิตรักใคร่ จึงตรงเข้าไปหา และเพราะนางเป็นคนป่า มีน้ำใจซื่อ จงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อพระองค์ใช้ชั้นเชิงเกี้ยวพาราสีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นางก็ยอมรับรัก และยอมเอออห่อหมก ทอดร่างให้พระองค์เชยชมด้วยความยินดี ทั้งสองได้พากันไปสู่วิมานฉิมพลี ด้วยความหฤหรรษ์ สุดที่จะกล่าวณภายในอุทยานแห่งนั้น และเมื่อจะจากกัน กษัตริย์หนุ่มก็ได้ถอดพระธรรมรงค์ไว้วงหนึ่ง เพื่อจะพระราชทานแก่นาง พร้อมกับรับสั่งว่า เธอจงเก็บรักษาแหวนวงนี้ไว้ให้ดี ถ้าเธอมีลูกเป็นผู้หญิง จงขายแหวนวงนี้ แล้วเอาเงินมาทำทุนรอนเลี้ยงชีพต่อไปนะ แต่ถ้าหากว่ามีลูกเป็นผู้ชายแล้วก็ จงพาไปหาเราที่วัง เราจะตั้งเป็นอัครมเหสีทันที เจ้าจำไว้นะ เมื่อพูดเสร็จพระองค์ก็เสด็จจากไป สาวน้อยชาวป่าจึงได้หาฟืนกลับบ้าน ด้วยความรำลึกถึงกษัตริย์หนุ่มตลอดเวลา ครั้นอยู่ต่อมา นางก็ตั้งครรภ์ขึ้น และเมื่อครบกำหนด ก็ได้คลอดบุตรเป็นชาย มีรูปร่างผิวพรรณผุดผ่องงดงาม โดยเฉพาะมีดวงตาละไม้คล้ายคลึงกับพระเจ้าพาราณสีทุกประการ นางเฝ้าเลี้ยงดูลูกน้อยอย่างทนุถนอม จนกระทั่งลูกอายุได้ สี่ถึงห้า ขวบ จึงได้พาเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสีตามรับสั่ง ดูเหมือนจะเป็นเพราะในขณะนั้น พระเจ้าพาราณสี กำลังประทับอยู่ท่ามกลางอำมาตย์ราชมนตรี เมื่อนางทูลให้ทรงทราบว่า เด็กที่นางพาเข้ามานี้ ก็คือโอรสของพระองค์ พระองค์จึงได้ปฏิเสธด้วยความอับอาย และแม้นางจะนำพระธรรมรงค์ ที่พระองค์พระราชทานไว้ ออกมาแสดงเป็นหลักฐานแล้วก็ตาม พระองค์ก็คงยืนกรานปฏิเสธอยู่อย่างเดิมว่า นี่เธอเอาอะไรมาพูด แหวนวงนี้ไม่ใช่ของเรา และเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกเราแน่นอน เธอเข้าใจผิดเสียแล้วล่ะ ไป ออกไป ออกไปให้พ้น ก่อนที่เราจะสั่งให้ทหารน่ะเอาเจ้าไปตัดหัว สาวบ้านป่าเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็ถึงกับนิ่งอึ้ง ณเวลานั้นก็ไม่ทราบว่าจะทำประการใด ให้พระองค์ทรงรับความจริงให้ได้ คงไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าความสัตย์ นางคิดในใจ เราจะต้องใช้ความสัตย์นี่แหละ ให้พระองค์รับให้ได้ ครั้นแล้ว นางก็ประนมมือขึ้นไหว้เทวดาอารักษ์ พลางตั้งสัตย์อธิษฐานว่า ถ้าแม้เด็กคนนี้ไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวกับข้าพเจ้าแล้วไซ เมื่อข้าพเจ้าโยนขึ้นไปในอากาศ ก็ขอให้ตกลงมาตายเสีย แต่ถ้าหากว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวกับข้าพเจ้าจริง ขอให้เขาลอยอยู่ในอากาศ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของอำมาตย์ราชมนตรีบัดนี้เถิด เมื่อนางอธิษฐานเสร็จ นางก็จับลูกน้อยโยนขึ้นไปในอากาศโดยไม่รอช้า ด้วยอำนาจความสัตย์จริงนั่นเอง เด็กน้อยได้นั่งขัดสมาธิลอยอยู่บนอากาศได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งพระราชา และเหล่าอำมาตย์ราชมนตรี ต่างก็ตื่นตะลึง ในเหตุการณ์อันแสนอัศจรรย์นั้นโดยทั่วกัน เชิญพระกุมารเสด็จลงเถิดพระเจ้าค่ะ อำมาตย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งทูลขึ้น หลังจากตะลึงแลดูอยู่ครู่หนึ่ง พวกข้าพเจ้าเชื่อแล้ว ว่าพระองค์เป็นโอรสของพระเจ้าอยู่หัวจริง ถ้าหากว่าเจ้าเป็นกุมารเป็นโอรสของข้าจริง พระราชาตรัสประกาศขึ้นบ้าง จงมานั่งตักเราให้เป็นประจักษ์บัดนี้เถิด สิ้นเสียงของพระราชา กุมารน้อยก็ลอยลงมานั่งบนพระเพลา ของพระเจ้าพรหมทัตทันที ข้าผิดไปแล้วอำมาตย์เอ๋ย พระเจ้าพรหมทัต ทรงสารภาพอย่างไม่ละอายต่อไป ข้าได้นางเป็นเมียแล้วก็เอาแหวนเธอไว้ บอกเธอว่าถ้าเธอมีลูกเป็นผู้ชาย ก็จงพาลูกมาหาข้า ข้าจะอภิเษกเป็นพระมเหสี บัดนี้นางก็ปฏิบัติตามพระองค์การแล้วนี่พระเจ้าค่ะ อำมาตย์ผู้ใหญ่ทูล พระองค์ก็ควรรับนางไว้เป็นอัครมเหสีดีกว่าพระเจ้าค่ะ แต่ว่าเธอเป็นเพียงชาวบ้านป่าธรรมดาเท่านั้นนะอำมาตย์ พระเจ้าพรหมทัตย้อนถาม เพื่ออย่างความรู้สึกของพวกอำมาตย์ให้แน่พระทัย ถ้าหากว่าเราอภิเษกเธอเป็นอัครมเหสี มันจะไม่เป็นการขัดประเพณีหรือ เรื่องประเพณีกับความสัตย์จริงนั้นน่ะ พระองค์ควรจะเลือกเอาความสัตย์จริงมากกว่าพระเจ้าค่ะ อำมาตย์อีกคนทูลถวายความเห็น ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย และก็ได้สำแดงอานุภาพให้พระองค์ และพวกข้าพเจ้าเห็นกับตาแล้วว่าเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าคิดว่าสัญญาที่พระองค์ให้ไว้กับนางหากพระองค์ไม่ปฏิบัติตามแล้วล่ะก็ พระเจ้าเบื้องบนคงไม่โปรดพระองค์แน่ๆพระเจ้าค่ะ เอาละเอาละ ถ้าอย่างนั้น ก็เป็นอันตกลงละกัน พวกท่านไปจัดการเตรียมงานอภิเษกนางไว้เถอะ ข้าจะปฏิบัติตามสัญญาทุกอย่างเอง พระราชาตรัสในที่สุด และในวันรุ่งขึ้น งานอภิเษกระหว่างพระเจ้าพรหมทัต กับหญิงชาวบ้านป่า ก็มีขึ้นอย่างเอิกเกริก ท่ามกลางความปิติยินดีของเหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งมวล และเมื่อเสร็จจากการสถาปนาหญิงชาวบ้านป่า ให้ขึ้นเป็นอัครมเหสีแล้ว พระเจ้าพรหมทัต ก็ทรงแต่งตั้งพระกุมารน้อย ให้เป็นมหาอุปราชรัชทายาท ผู้จะได้ครองบัลลังก์สืบแทนพระองค์ต่อไป ทั้งสองแม่ลูก มีความสุขอยู่ภายใต้เศวตฉัตร จนกระทั่งต่อมาพระเจ้าพรหมทัตสวรรคต พระกุมารก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระเจ้าพาราณสี มีพระนามว่า พระเจ้ากันทวาหนราช ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และนิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ คติที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร มีใครพอจะรู้บ้างคะ คติที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายจริงๆ ถึงแม้ท่านจะปฏิเสธความจริงแค่ไหน ถึงจะไม่ยอมรับความจริงยังไง แต่ในที่สุด มันก็จะพิสูจน์ให้ท่านเห็นประจักษ์จนได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะ ดังนั้นเมื่อท่านก่อกรรมทำเข็ญอะไรกับใครไว้ จงยอมรับเสียเถิด และควรจะยอมรับเสียโดยดี เพราะไม่ว่าจะยังไง ท่านก็จะหนีความจริงไปไม่พ้นค่ะ เพราะความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ตายจริงๆค่ะ และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม ให้กำลังใจในการเล่านิทานของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ